สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฉบับที่สาม ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่อง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อให้คณะแพทย์ถวายการรักษาภาวะพระหทัยเต้นเร็วผิดปกติ ด้วยวิธีจี้ไฟฟ้าพระหทัยด้วยคลื่นวิทยุความถี่สูง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ทราบโดยทั่วกันแล้วนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รายงานเพิ่มเติมว่าพระอาการโดยรวมของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดีขึ้นตามลำดับ คณะแพทย์จึงขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับพักฟื้นพระวรกายต่อณวังสระปทุมในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอพระราชทานกราบบังคมทูลให้ทรงงดพระราชกิจสักระยะหนึ่ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงเยี่ยมเรือนจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เสด็จไปทรงเยี่ยมเรือนจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุข โดยมีพระเมตตาต่อผู้ต้องขังในเรือนจำ ทรงตระหนักว่าแม้ว่าผู้ต้องขังเป็นผู้กระทำผิดตามกฎหมายบ้านเมือง และต้องรับโทษในเรือนจำ แต่บุคคลเหล่านี้ก็เป็นประชาชนคนไทย จึงทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในเรื่องการเข้าถึงการรับบริการ ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของผู้ต้องขัง ทรงดูแลทุกสุขของประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียมกัน โดยทรงเป็นพระประมุขของชาติ โครงการราชทัณฑ์ปันสุขเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจัดตั้งเป็นมูลนิธิเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการดำเนินงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลนิธิได้เข้าช่วยเหลือเรือนจำในระยะที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่จำนวน ยี่สิบห้า แห่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการระยะที่สอง เป็นเรือนจำขนาดเล็กจำนวน สิบเก้า แห่ง ผลของการดำเนินงานตามแนวทางของโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในด้านสุขภาพของผู้ต้องขังเป็นอย่างมาก และแม้จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ด้วยเพราะได้รับพระราชทานแนวทางเรื่องห้องกักโรค การพระราชทานเครื่องมือแพทย์ รวมทั้งครุภัณฑ์ยา และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทำให้ไม่มีผู้ต้องขังเสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าว ในการนี้ทรงเปิดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงาน โครงการราชทัณฑ์ปันสุขของเรือนจำอำเภอเบตง และโรงพยาบาลแม่ข่าย รวมถึงกิจกรรมต่างๆ เรือนจำอำเภอเบตงเป็นหนึ่งใน สิบเก้า แห่งเรือนจำเป้าหมายระยะที่สอง เนื่องจากเป็นเรือนจำขนาดเล็ก มีอายุ แปดสิบเอ็ด ปี และอยู่ติดชายแดน ซึ่งตรงกับขอบเขตการช่วยเหลือเรือนจำในระยะที่สอง คือเป็นเรือนจำขนาดเล็ก อยู่ติดชายแดน อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลแม่ข่าย และมีผู้ต้องขังไม่มีสัญชาติไทยปัจจุบันมีผู้ต้องขังจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก คน ในจำนวนนี้มีผู้ต้องขังป่วยด้วยโรคเรื้อรังจำนวน สามสิบ คน โดยเรือนจำได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์จำนวน สิบห้า รายการ ทำให้ผู้ต้องขังได้รับบริการทางการแพทย์เพิ่มขึ้น เช่น ยูนิตทำฟัน มีทันตแพทย์ให้บริการด้านทันตกรรมทุกสัปดาห์ โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ได้พระราชทานหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้เรือนจำอำเภอเบตง เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขในกิจกรรมต่างๆ นับตั้งแต่การจัดตั้งโครงการถึงปัจจุบัน มีกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการสนองพระราชดำริในการพยายามให้ผู้ต้องขัง ได้รับบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขเท่าเทียมกับประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นไปตามหลักมนุษยธรรม ส่งผลให้ผู้ต้องขังป่วยได้รับความสะดวกในการเข้าถึงและการรับบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขมากขึ้น เนื่องจากความเจ็บป่วยไม่มีการแยกเพศ ไม่แยกศาสนา และไม่แยกสถานภาพทางสังคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปในการพระราชทานเพลิงศพสมบัติเมธานี ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี ไปในการพระราชทานเพลิงศพสมบัติเมธานี ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบห้า ปี นายสมบัติเมธานีเกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง โดยเป็นนักแสดงทั้งนักแสดงภาพยนตร์และนักแสดงละครโทรทัศน์ อีกทั้งได้เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้สร้างภาพยนตร์และนักร้อง เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม รับบทพระเอกละครโทรทัศน์ เรื่องหัวใจปรารถนา โดยเป็นพระเอกที่ได้รับความนิยมมาก ซึ่ง Guinness Book World Record บันทึกไว้ว่าเป็นนักแสดงที่รับบทพระเอกภาพยนตร์ที่มีผลงานมากที่สุดในโลกจำนวนมากถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง ทั้งนี้ยังเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย อาทิรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ในฐานะผู้แสดงนำฝ่ายชายจากเรื่องบางระจันเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หก ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมสารคดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนโครงการหลวงพระมหากรุณาธิคุณเพื่อปวงประชา
จากโครงการหลวงพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวงขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงมูลนิธิโครงการหลวงในปัจจุบัน นับเป็นเวลากว่า ห้าสิบสาม ปี ก่อให้เกิดงานพัฒนาด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนเพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นตามแนวพระราชดำริและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาเพื่อมนุษยธรรมที่ช่วยชาวเขาให้ช่วยตนเองในการปลูกพืชที่มีประโยชน์และมีมาตรฐานความเป็นอยู่ดีขึ้น พระราชดำริดังกล่าวได้สร้างคุณประโยชน์อย่างมหาศาลแก่ประชาชนและประเทศชาติ นับเป็นการลดพื้นที่ปลูกฝิ่นอย่างสันติวิธี ทั้งยังได้ประโยชน์ในการฟื้นฟูป่าต้นน้ำไปพร้อมกัน ซึ่งในปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเจ็ด โครงการควบคุมยาเสพติดของสหประชาชาติ ยู เอ็น ดี ซี พี ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทอง เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการแก้ปัญหายาเสพติด และส่งเสริมให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น ด้วยการปลูกพืชอื่นแทน โครงการหลวงจึงเป็นโครงการปลูกพืชทดแทนฝิ่นแห่งแรกของโลก มูลนิธิโครงการหลวงมีพื้นที่ดำเนินงานประกอบด้วย สถานีวิจัยเกษตรหลวงจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ สถานีเกษตรหลวงปางดะ และสถานีวิจัยโครงการหลวงแม่หลอด ซึ่งเป็นที่วิจัยทดสอบสาธิต และพัฒนาพันธุ์พืชและสัตว์ให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่สูง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงจำนวน สามสิบห้า แห่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่ หก จังหวัดในเขตภาคเหนือตอนบน ประกอบด้วยเชียงใหม่ ยี่สิบเจ็ด แห่ง เชียงราย เจ็ด แห่ง แม่ฮ่องสอน สอง แห่ง ลำพูน พะเยา และตาก จังหวัดละ หนึ่ง แห่ง ที่ได้นำผลจากการวิจัยไปต่อยอด ถ่ายทอดองค์ความรู้ และนำไปส่งเสริมให้แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง นอกจากนี้ยังวางเป้าหมายการพัฒนาเป็นสถาบันการเรียนรู้การพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน เป็นจุดเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัย ขยายองค์ความรู้และรูปแบบการพัฒนาไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ ตลอดจนร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยมหิดล ริเริ่มโครงการวิจัยและพัฒนาชุมชนโครงการหลวงไปสู่ชุมชนคาร์บอนต่ำ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาในระดับชุมชนโครงการหลวงให้ปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยลดกิจกรรมการดำรงชีวิตที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมให้ชุมชนพัฒนาไปสู่สังคมที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ สร้างขีดความสามารถการบริหารจัดการชุมชน ให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และเกิดความยั่งยืนได้ในที่สุด ทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายมาตรฐานอาหารปลอดภัยในมิติต่างๆ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวงให้มีความต่อเนื่องยั่งยืน เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติโดยส่วนรวม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ในพื้นที่บ้านเลอตอ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก โดยเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งที่ สามสิบเก้า และเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาอย่างยั่งยืน ตามรูปแบบและแนวทางโครงการหลวงโมเดล ห้าสิบสาม ปีของความสำเร็จในการสร้างผลงานวิจัยและส่งเสริมอาชีพการเกษตรในพื้นที่ศูนย์พัฒนาของโครงการหลวง สามสิบเก้า แห่ง ในพื้นที่ หก จังหวัดภาคเหนือตอนบน และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนโครงการหลวง และขยายผลงานโครงการหลวงในด้านต่างๆไปยังพื้นที่สูงของประเทศไทยอีก สี่สิบสี่ แห่ง ได้รับความร่วมมือจากเหล่าอาสาสมัครทั้งนักวิจัย นักวิชาการ สถาบันอุดมศึกษาต่างๆ และหน่วยงานร่วมสนับสนุน ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์กว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน และมีผลิตผลผลิตภัณฑ์จากการวิจัยและพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่า ห้าร้อย ชนิด ถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภค ซึ่งล้วนเป็นอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อสุขภาพ จึงได้ชื่อว่าเป็นโมเดลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนที่ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ให้มีอาชีพ มีรายได้ นับเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นคงโดยรวมให้กับประเทศชาติ ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งโครงการหลวง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพิมพิมลและคุณภัทรชัยนะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ